ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกันอีกครั้งครับกับไลท์เฮดสเตเดียมเช่นเคยครับกับการอัปเดตตารางคะแนนไทยลีกทั้งไทยลีกหนึ่งและก็ไทยลีกสองครับผมโดยสัปดาห์นี้ครับก็จะเป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า แล้วครับผมสำหรับไทยลีกหนึ่งครับผมก็จะเตะด้วยกันสองวันครับโดยที่วันเสาร์วันนี้ครับผมเตะด้วยกันสามคู่แล้วก็วันอาทิตย์เตะด้วยกันสามคู่แล้วก็จะไปจบฤดูกาลในวันที่สี่พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับผมเตะด้วยกันครบทุกคู่ครับผมแปดคู่ครับและสำหรับไทยลีกสองครับวันนี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่สามสิบสี่สัปดาห์ปิดฤดูกาลครับผมก็จะทราบกันแล้วครับผมว่าใครจะได้เลื่อนชั้นตกชั้นแล้วก็จะได้สี่ทีมที่ไปเตะเพย์ออฟเพื่อหาทีมที่สามครับผมที่จะเลื่อนชั้นขึ้นไทยลีกหนึ่งโดยสัปดาห์นี้ก็จะขอแยกไทยลีกหนึ่งและก็ไทยลีกสองเป็นคนละคลิปนะครับผมก่อนไปดูอัปเดตตารางคะแนนไทยลีกหนึ่งในวันนี้ครับผมก็ร่วมสนับสนุนโดยการทำคลิปครับง่ายๆครับโดยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปในนัดถัดไปครับผมเริ่มด้วยผลการแข่งขันของไทยลีกหนึ่งกันก่อนเลยครับคู่แรกครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะโปลิสเทโร เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์คู่ถัดมาครับสมุทรปราการซิตี้เปิดบ้านเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายครับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอกับชลบุรี เอฟ ซี ไปสองประตูต่อสองทำให้อัปเดตตารางคะแนนไทยลีกหนึ่งเป็นไปดังต่อไปนี้ครับอันดับหนึ่งครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบเก้า เสมอ ห้า แพ้ ห้า ยิง สี่สิบเจ็ด เสีย สิบเจ็ด ผลต่างประตูได้เสียบวก สามสิบ มี หกสิบสอง คะแนนอันดับที่สอง บี จี ปทุมยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบหก เสมอ เก้า แพ้ สี่ ยิง สี่สิบแปด เสีย ยี่สิบห้า ผลต่างประตูได้เสียบวก ยี่สิบสาม มี ห้าสิบเจ็ด คะแนนอันดับที่สาม ทรูแบงคอกยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบแปด นัดชนะ สิบสาม เสมอ แปด แพ้ เจ็ด ยิง สี่สิบสี่ เสีย ยี่สิบหก ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบแปด มี สี่สิบเจ็ด คะแนนอันดับที่สี่ เมืองทองยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบแปด นัดชนะ สิบสอง เสมอ สิบ แพ้ หก ยิง สี่สิบสี่ เสีย สามสิบสอง ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบสอง มี สี่สิบหก คะแนนอันดับที่ห้า ชลบุรี เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบสอง เสมอ แปด แพ้ เก้า ยิง สี่สิบเก้า เสีย สามสิบหก ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบสาม มี สี่สิบสี่ คะแนนอันดับที่หก หนองบัวพิชยะ เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบแปด นัดชนะ สิบสอง เสมอ แปด แพ้ แปด ยิง สามสิบแปด เสีย สามสิบสอง ผลต่างประตูได้เสียบวก หก มี สี่สิบสี่ คะแนนอันดับที่เจ็ด ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบสอง เสมอ แปด แพ้ เก้า ยิง สามสิบเอ็ด เสีย สามสิบสี่ ผลต่างประตูได้เสียลบ สาม มี สี่สิบสี่ คะแนนอันดับที่แปด ขอนแก่นยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบ เสมอ เจ็ด แพ้ สิบสอง ยิง ยี่สิบเก้า เสีย สี่สิบเอ็ด ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบสอง มี สามสิบเจ็ด คะแนนอันดับที่เก้า การท่าเรือ เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบแปด นัดชนะ สิบ เสมอ หก แพ้ สิบสอง ยิง สามสิบเจ็ด เสีย สามสิบห้า ผลต่างประตูได้เสียบวก สอง มี สามสิบหก คะแนนอันดับที่สิบ โปลิสเทโร เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ เจ็ด เสมอ สิบสาม แพ้ เก้า ยิง สามสิบเอ็ด เสีย สามสิบแปด ผลต่างประตูได้เสียลบ เจ็ด มี สามสิบสี่ คะแนนอันดับที่สิบเอ็ด นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบแปด นัดชนะ เก้า เสมอ เจ็ด แพ้ สิบสอง ยิง สามสิบเอ็ด เสีย สี่สิบสาม ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบสอง มี สามสิบสี่ คะแนนอันดับที่สิบสอง ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ แปด เสมอ เก้า แพ้ สิบสอง ยิง สามสิบ เสีย สามสิบห้า ผลต่างประตูได้เสียลบ ห้า มี สามสิบสาม คะแนนอันดับที่สิบสาม พีทีประจวบ เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ แปด เสมอ เจ็ด แพ้ สิบสี่ ยิง ยี่สิบเก้า เสีย สี่สิบสาม ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบสี่ มี สามสิบเอ็ด คะแนน อันดับที่ สิบสี่ สมุทรปราการซิตี้แข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ หก เสมอ สิบ แพ้ สิบสาม ยิง ยี่สิบแปด เสีย สี่สิบ ผลต่างประตูได้เสียลบสอง มี ยี่สิบแปด คะแนน อันดับที่ สิบห้า สุพรรณบุรี เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบแปด นัดชนะ เจ็ด เสมอ หก แพ้ สิบห้า ยิง สามสิบเอ็ด เสีย สี่สิบสาม ผลต่างประตูได้เสียลบสิบสอง มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน และอันดับที่ สิบหก เชียงใหม่ยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ สี่ เสมอ เจ็ด แพ้ สิบแปด ยิง ยี่สิบหก เสีย ห้าสิบสอง ผลต่างประตูได้เสียลบ ยี่สิบหก มี สิบเก้า คะแนน ครับผมก็สำหรับไทยลีกหนึ่งครับก็จะมีเตะด้วยกัน สาม คู่ครับผมในวันพรุ่งนี้ในสัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า ครับผมโดย True Bangkok United จะเปิดบ้านพบสุพรรณบุรี เอฟ ซี นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี จะเปิดบ้านพบเมืองทองยูไนเต็ดและก็คู่สุดท้ายครับการท่าเรือ เอฟ ซี จะเปิดบ้านพบหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี ครับผมแล้วก็ไปจบฤดูกาลในวันที่ สี่ พฤษภาคมครับผม สำหรับคลิปนี้ครับก็ลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมก็ติดตามไทยลีกสองในคลิปถัดไปครับผมแล้วก็ติดตาม การอัปเดตตารางคะแนนไทยลีกครับผมในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ